อิหม่ามมุฮัมมัด อิบนุ อิสมาอีล อันบุคอรี เป็นหนึ่งในนักวิชาการหะดีษที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์อิสลาม โดยเฉพาะในสายซุนนี ผลงานของท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ รองจากอัลกุรอาน ชีวิตและการศึกษา อิหม่ามอันบุคอรี เกิดเมื่อวันที่ 13 ชวาลปีฮิจเราะห์ศักราช 194 21 กรกฎาคม คศ 810 ที่เมืองบุคอาราในอาณาจักรคอลิฟะห์อับบาซียะห์ซึ่งปัจจุบันคือประเทศอุซเบกิสถาน ท่านมาจากครอบครัวชาวเปอร์เซียที่เปลี่ยนมานับถืออิสลาม บิดาของท่านเป็นนักวิชาการหะดีษแต่เสียชีวิตตั้งแต่อันบุคอรียังเป็นทารก มารดาจึงเป็นผู้เลี้ยงดูและสนับสนุนการศึกษา ตั้งแต่วัยเยาว์อันบุคอรีมีความสามารถในการจดจำที่ยอดเยี่ยม โดยมีรายงานว่าท่านสามารถท่องจำอัลกุรอานได้ภายใน1 ปีเมื่ออายุเพียง 6 ปี เมื่ออายุประมาณ 10 ปี ท่านเริ่มสนใจและจดจำหะดีษและเมื่ออายุ 16 ปี ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมกับมารดาและพี่ชาย หลังจากนั้นท่านได้เดินทางไปยังศูนย์กลางการเรียนรู้อิสลามต่างๆ เช่นเมกกะ มะดีนะห์ คูฟะ บัตรอ ดามัสกัส และแบกแดด เพื่อศึกษาหะดีษและวิชาศาสนากับนักวิชาการชั้นนำในยุคนั้น ผลงานสำคัญ ผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของอิหม่ามอันบุคอรีคือ เศาะฮีฮ์อันบุคอรี ซึ่งเป็นการรวบรวมหะดีษที่ท่านคัดเลือกจากหะดีษกว่า 600,000 บท โดยคัดเลือกเฉพาะหะดีษที่มีสายรายงานที่น่าเชื่อถือ และถูกต้องที่สุด ถือเป็นหนังสือหะดีษที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในหมู่ชาวซุนนีรองจากอัลกุรอาน นอกจากนี้ท่านยังมีผลงานอื่นๆ เช่น อันอาดับอันมุฟรอด อันตารีกอันกบีน อันตารีก อันซอคีน ช่วงปลายชีวิต ในช่วงปลายชีวิตอิหม่ามอันบุคอรีเผชิญกับความขัดแย้งทางความคิดเกี่ยวกับธรรมชาติของอัลกุรอาน ซึ่งนำไปสู่การถูกต่อต้าน และขับไล่ออกจากเมืองนิชาปู ท่านจึงย้ายไปยังหมู่บ้านคาตังใกล้เมืองซามาคัน และเสียชีวิตที่นั่นเมื่อวันที่ 1 ชวาลปีฮิจเราะห์ศักราช 256 1 กันยายน คศ 870 สุสานของท่านตั้งอยู่ที่มัสยิดอิหม่ามบุคอรี ใกล้เมืองซามาคัน ประเทศอุซเบกิสถาน มรดกทางวิชาการ อิหม่ามอันบุคอรีมีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการวิชาการอิสลาม โดยเฉพาะในด้านหะดีษลูกศิษย์ของท่านหลายคนกลายเป็นนักวิชาการหะดีษที่มีชื่อเสียงเช่นอิหม่ามมุสลิมอันติรมิซีและอานาซาอี ผลงานของท่านยังคงเป็นแหล่งอ้างอิงสำคัญในการศึกษาอิสลามจนถึงปัจจุบัน สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาเพิ่มเติมสามารถเข้าชมเว็บไซต์ sunnah.com ซึ่งมีการแปลและจัดหมวดหมู่หะดีษจากเศาะฮีฮ์อันบุคอรีอย่างละเอียด เนื่องจากอิหม่ามมุฮัมมัด อิบนุ อิสมาอีล อันบุคอรีเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตในช่วงศตวรรษที่ 9 จึงไม่มีภาพถ่ายหรือภาพวาดที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นภาพของท่านอย่างแท้จริงในยุคนั้น ยังไม่มีเทคโนโลยีการถ่ายภาพ และการวาดภาพบุคคลในอิสลามในช่วงเวลาดังกล่าวมักถูกจำกัดด้วยข้อกำหนดทางศาสนาทำให้ไม่มีภาพที่เป็นที่ยอมรับหรือได้รับการยืนยันว่าเป็นภาพของอิหม่ามอันบุคอรี ไม่มีภาพของท่าน หากคุณพบภาพที่อ้างว่าเป็นภาพของอิหม่ามอัลบุคอรีในอินเทอร์เน็ตหรือสื่อสังคมออนไลน์ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบเนื่องจากอาจเป็นภาพที่สร้างขึ้นใหม่ หรือภาพที่ไม่มีหลักฐานยืนยันความถูกต้อง การศึกษาประวัติชีวิตและผลงานของท่านสามารถทำได้ผ่านแหล่งข้อมูลทางวิชาการและศาสนาที่เชื่อถือได้ เช่นหนังสือและบทความจากนักวิชาการอิสลาม